สวัสดีค่ะ ครูขิมนะคะ จาก Krutoo Homeschool ค่ะ ค่ะ เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ มีทั้งผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนถามกันมาเยอะมากเลยค่ะว่าถ้าเราจะต้องเลือกสอบ igcse วิชาภาษาอังกฤษอะค่ะ เราจะต้องเราควรที่จะเลือกวิชาที่เป็นเกี่ยวกับ first language หรือว่า second language นะคะ วันนี้ครูขิมก็เลยจะพาไปดูกันค่ะว่าข้อสอบ first language เนี่ยค่ะเป็นอย่างไรแล้วก็ข้อสอบ second language เป็นยังไงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะค่ะเรามาดูข้อสอบ second language นะคะ ที่โรงเรียนส่วนใหญ่เลือกใช้กันก็จะเป็นบอร์ดของ Cambridge นะคะ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นบอร์ดของ Cambridge เนาะเราลองเข้าไปดูข้างในโดยรวมแล้วนะคะสำหรับข้อสอบ second language นะคะจะเป็นข้อสอบที่ test reading แล้วก็ writing แล้วก็ listening นะคะ ใน paper ที่เราดูอยู่นี้เป็น reading กับ writing ก็จะเป็นการอ่านตอบคำถามแบบตรงไปตรงมา แล้วก็การเขียนที่ไม่ยาวมากนะคะ ดูยกตัวอย่างอย่างเช่น อันนี้เป็น passage แรกนะคะ ที่จะค่อนข้างยาวหน่อย แต่จะไม่ยาวไปกว่านี้ค่ะ จะแค่ประมาณหน้าเดียว แล้วก็คำถามจะอยู่ในหน้าถัดไปอย่างเงี้ยนะคะ น้องๆก็จะเห็นว่าคำถามก็จะถาม what when why how อะไรธรรมดาค่ะ แล้วก็เวลาเอาคำตอบมาตอบเนี่ยก็จะตรงตัวเลยค่ะ อย่างเช่นว่าข้อ หนึ่ง สมมุติเกิดตอบปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม เราก็เอาคำตอบมาเขียนได้เลยค่ะ อย่างนี้ก็จะได้ละ หนึ่ง คะแนนเนี่ยเป็นต้นนะคะ ก็จะง่ายๆประมาณนี้ แต่ก็อาจจะไม่ได้ง่ายมากถึงขั้นที่ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย อย่างคำตอบเมื่อกี้ก็อาจจะมีหลอกใช่ไหมคะ อย่างเช่น อาจจะมีปีหลาย ๆ ปีให้เราสับสนอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ แต่ก็จะตรงไปตรงมา สามารถ copy คำตอบมาตอบได้เลยนะคะสำหรับ reading part อื่นๆ ก็จะมีวิธีทำที่ต่างกัน ซึ่งถ้าน้องๆเรียนก็ใช้วิหรือว่าใช้วิชานี้สอบก็อาจจะต้องดูอีกทีนึงค่ะว่าแต่ละ part เนี่ยทำยังไงนะคะ คราวนี้เราข้ามค่ะไปดู writing กันมั่งเนาะอ๋อคุณขิมลืมไปมันมี summary ด้วยนะคะ อยู่ข้อนี้อันนี้เป็น summary นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะต้องหา point จาก passage ที่เราอ่านแล้วก็มาเขียน a rough summary ไว้ตรงนี้ ส่วน writing ข้างหลังเนี่ยค่ะ ที่ปกติจะมีเสมอเลยก็คืออีเมลนะคะ ซึ่งก็เหมือนการเขียน letter นะคะน้องๆ จะเขียนแค่ประมาณร้อยกว่าคำเท่านั้นเองนะคะ นิดเดียว แล้วก็เขาจะตั้งโจทย์มาให้เราเลย แล้วก็แค่เขียนตอบโจทย์ตรงนี้เข้าไปแค่นั้นเองนะคะ เพราะนั้นเราเห็นโจทย์ปุ๊บเราก็มาเขียนตรงนี้เป็นอีเมลสั้นๆค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็จะเป็น writing เหมือนกันนะคะ ส่วน writing ข้อนี้อาจจะเป็น article ก็ได้ speech ก็ได้ review ก็ได้นะคะ ซึ่งแล้วแต่ดวงน้องๆอีกทีหนึ่งว่าจะได้อะไร แต่ก็เหมือนกับข้อก่อนหน้าก็คือว่าเขียนไม่ยาวมากค่ะ เขียนแค่ประมาณร้อยกว่าคำก็ได้เลยนะคะอ่ะโดยรวมแล้วนี่คือข้อสอบ paper หนึ่งของ second language exam นะคะ อีก paper หนึ่งจะเป็น listening ค่ะน้อง แต่ว่าถ้าสำหรับ first language นะคะ จะมีความต่างอยู่อย่างแรกเลยก็คือไม่มี listening นะคะ ถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะน้องๆที่สอบกับทางโรงเรียนนะคะ ตัว first language เนี่ยก็จะมีแค่ paper เดียว ซึ่งก็คือ paper ที่เรากำลังดูกันอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าบางโรงเรียนให้ทำ coursework จะเป็น paper เดียว ถ้าบางโรงเรียนเนี่ยไม่ให้ทำ coursework น้องๆ จะมีอีก paper หนึ่งค่ะ จะเป็น paper ที่ต้องเขียนเพิ่มนะคะแต่ไม่ใช่ listening เพราะนั้นข้อความแตกต่างอย่างหนึ่งที่ชัดระหว่าง second กับ first ก็คืออตัว second เนี่ยจะมี listening แล้วก็ตัว first เนี่ยจะเป็น extra paper ที่เป็น writing เหมือนกัน ซึ่งก็จะยากเหมือนกันนะคะ แล้วลองดูคร่าวๆว่าแค่ paper หนึ่งอย่างเดียว แค่ paper หลัก paper แรกอย่างเดียวเนี่ยก็จะต่างกันแล้วนะคะ มันจะมี elements หรือว่าบางข้อที่เหมือนกันบ้างนะคะ อย่างเช่นข้อแรกๆ ข้อแรกๆก็จะมี passage สั้นๆ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ตามด้วยคำถาม คำถามเห็นไหมคะคำถามเหมือนกันคล้ายๆกับ second เลย แต่ว่ามันจะไม่เหมือน second นะคะ เพราะว่าน้องๆอาจจะไม่ได้ copy คำตอบแล้วก็มาตอบง่ายๆแบบใน second อาจจะต้องมีการคิดอะไรบางอย่างนิดนึง แล้วก็คำถามอาจจะมี level ความยากขึ้นอีกนิดอย่างเช่นต้องให้เราอธิบายความหมายของคำประมาณนี้นะคะ แล้วก็คำถามเนี่ยบางทีก็จะซับซ้อนกว่า แล้วก็หาคำตอบได้ยากกว่าของ second language ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามใน first language เนี่ยไม่ได้มีแต่ข้อที่เป็นคำถามแบบนี้นะคะ น้องๆจะเห็นว่ามันจะมี passage ที่ยาวอยู่ passage หนึ่งอย่างนี้อย่างสมมุติ passage เนี้ยค่ะ น้องๆจะต้องเอาไปทำข้อสอบข้อหลังๆที่เป็น writing ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไป writing ข้อที่ใหญ่ที่สุดนะคะ อย่างเช่นข้อนี้เป็นต้น เขาจะบอกให้เราเขียน speech ซึ่งเมื่อกี้จำได้ไหมคะว่าใน second language เนี่ยก็จะมี article speech อย่างเงี้ยเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับ first language เนี่ยค่ะ ตัว speech ตัวนี้จะไม่ใช่คำถามธรรมดาที่น้องๆคิด speech ขึ้นมาเลย น้องๆจะต้องอ่าน passage ก่อน แล้วก็หา point ตามนี้ แล้วค่อยเอา point ที่ได้จาก passage นะคะ มาเขียนเป็น speech ของเรา เพราะฉะนั้นตัว speech เนี่ยมันจะต้องผ่านการ read แล้วก็ analyze ก่อน แล้วก็เอาข้อมูลจาก analysis ของเราอะค่ะ มาเขียนเป็น speech เพราะฉะนั้น speech ตัวนี้ก็จะเป็น another level หรือว่าเป็น level ที่ยากกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับของ second language ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องๆก็อาจจะต้องพิจารณาค่ะว่าเราสามารถที่จะ มีทำ first language ได้ไหม อย่างเช่นว่าพออ่าน passage ของ first language รู้เรื่องไหม เพราะว่าภาษาที่เขาใช้แล้วก็เรื่องที่เขาเล่าก็อาจจะอ่านยากกว่าของ second language นิดนึงนะคะ แล้วก็น้องๆสามารถที่จะวิเคราะห์ point ได้ไหม แล้วก็เอามาเขียนเป็นเอามาเขียนเป็นตัว writing อีกทีหนึ่งได้ไหมอ๋อนอกจากนั้นแล้ว format ของใน first language จะมีเยอะกว่าใน second language ด้วยค่ะ อย่างของอันนี้เป็น speech ใช่ไหมคะ แต่ถ้าน้องๆทำปีอื่นก็อาจจะเป็น letter ก็ได้ เป็น interview ก็ได้ เป็น article ก็ได้ เป็น newspaper report ก็ยังได้เลย หรือเป็น formal report ก็ได้ คือ format มันจะเยอะกว่า เพราะฉะนั้นน้องๆ ก็จะต้องเรียนการเขียนเนี่ย ในรูปแบบต่างๆที่เยอะกว่า second language ค่ะ นอกจากนั้นใน paper สอง ของ first language ก็จะมี skill อื่นที่น้องๆต้องเรียนอีกอย่างเช่น descriptive skill ค่ะ แล้วก็ก็คือการเขียน directed writing ซึ่งก็จะมากกว่า paper ของ second language เพราะฉะนั้นสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยของ first language เนี่ยก็จะต้องการความพื้นฐานภาษาอังกฤษที่แข็งกว่าของ paper สอง นะคะ เพราะนั้นถ้าถามว่าน้องๆควรเลือกระหว่างระหว่าง second language นะคะ หรือว่า first language เนี่ยครูขิมก็คิดว่าน้องๆอาจจะต้องพิจารณาดูว่าถ้าเราพออ่านของ first language ได้ครูขิมคิดว่าการฝึกทำ first language เนี่ยก็น่าจะดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้องพัฒนาภาษาอังกฤษได้เยอะกว่า แต่ถ้าน้องๆรู้สึกว่าอ่าน passage ของ first language เนี่ยแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเลย ไม่รู้จะทำยังไงก็อาจจะต้องเลือก second language แทนค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เลือกตามความง่าย อย่างเช่นว่าคิดว่า second language ง่ายกว่าก็เลือกอันนั้นนะคะ เพราะว่ายังไงยังไงตัว first language น้องๆก็อาจจะได้ฝึกภาษาอังกฤษมากกว่าอยู่ดีค่ะค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีทำข้อสอบของ first language นะคะ ทาง Krutoo Homeschool นะคะ ก็จะมีคอร์สที่เกี่ยวกับ first language ให้น้องๆได้ ลองเอาไปเปิดดูแล้วก็ทำความเข้าใจที่บ้านด้วยค่ะสำหรับในคอร์สนะคะก็จะมีการอธิบายอย่างละเอียดทั้งวิธีทำในทุกข้อเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงอธิบายทุก format ที่สามารถออกข้อสอบได้ค่ะ จะมีทั้งการอธิบาย format นะคะแล้วก็วิธี analyze passage แล้วก็วิธีเอาผลของการ analyze ของเราเนี่ยค่ะ เอาไปเขียนด้วยนะคะ เพราะนั้นน้องๆจะเห็นตัวอย่างการเขียนด้วยนะคะ ถ้าน้องๆสนใจสามารถติดต่อทาง Krutoo Homeschool ได้เลยค่ะ ซึ่งน้องๆสามารถที่จะเรียนผ่านวิดีโอคอร์สออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยค่ะ